วันที่ สาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าเวลาที่ประเทศไทย หนึ่ง ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปฮ่องเจียงซู มหาศาลาประชาชน ทรงพบนายหยูเจิ้งเซิง ประธานสภาที่ปรึกษาการเมืองแห่งชาติจีน นายหยูเจิ้งเซิงกราบบังคมทูลเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างชาติทั้งสองที่มีมายาวนาน ปีนี้เป็นปีที่ สี่สิบ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงเป็นหลักประสานความสัมพันธ์ให้กว้างไกลและลึกซึ้ง ด้วยการเสด็จพระราชดำเนินเยือนจีน พระราชนิพนธ์แปลวรรณกรรมจีนเรื่องเกี่ยวแก่ประเทศจีน ทำให้คนไทยเข้าใจจีนมากขึ้น ทรงเป็นที่ชื่นชมยกย่องของชาวจีน ทรงทำให้คนจีนรู้จักคนไทยดีขึ้นด้วย พระราชกรณียกิจต่างๆที่ทรงบำเพ็ญอำนวยประโยชน์แก่ผู้เดือดร้อน ทางการจีนยินดีสนับสนุนโครงการเหล่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการศึกษา ซึ่งได้ส่งแผ่พระเมตตามาถึงนักเขียนผู้ยากไร้ประสบภัยธรรมชาติในจีนด้วย มีพระราชดำรัสถึงความสัมพันธ์ด้านการศึกษาว่า เมื่อพระราชทานพระราชานุเคราะห์สร้างโรงเรียนเหมียนหยางที่ถูกภัยแผ่นดินไหว บัดนี้ได้เกิดความสัมพันธ์แลกเปลี่ยนลงไปถึงนักเรียนระดับประถมศึกษา ซึ่งต่างก็ไปศึกษาและอาศัยอยู่ในครอบครัวซึ่งกันและกัน เป็นการวางรากฐานความสัมพันธ์ลงไปถึงเยาวชน และมีการเชิญอาจารย์จีนไปสอนทางคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ด้วย ได้ทรงพบกับกลุ่มนักธุรกิจรุ่นเยาว์ชาวจีน ซึ่งประชุมกันกับนักธุรกิจรุ่นเยาว์ชาวไทย ทรงพระราชดำริว่านักธุรกิจเหล่านี้เชี่ยวชาญเรื่องการผลิตการตลาด ถ้าช่วยให้ชาวบ้านทำวิสาหกิจชุมชน ช่วยเหลือเรื่องมาตรฐานสินค้า นวัตกรรมและการตลาด ก็จะเป็นการช่วยเหลืออย่างยั่งยืน นอกจากนี้ยังสนทนากันด้วยเรื่องวรรณกรรมจีน นักเขียนจีนเขียนชื่นชมพระปรีชาเรื่องการประพันธ์และการแปล มีพระราชดำรัสว่า วรรณกรรมไม่ใช่เพื่อการบันเทิงหรือได้รู้เรื่องราวอย่างเดียว แต่ทำให้เข้าใจความรู้สึกนึกคิดของคนทั่วไป ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญพื้นฐานของความเข้าใจซึ่งกันและกัน เรื่องอื่นๆที่สนทนากันคือปัญหาเรื่องการตัดไม้ทำลายป่า การปลูกป่า ปัญหาสิ่งแวดล้อม ประธานสภาที่ปรึกษาการเมืองแห่งชาติจีน กราบบังคมทูลถวายชัยมงคล ในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงกล่าวขอบใจ และเชิญชวนให้ไปชมนิทรรศการภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ที่ทรงนำมาจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์กรุงปักกิ่ง ภาพบางภาพสื่อถึงความผูกพันกันระหว่างไทยจีนได้เป็นอย่างดี จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปเรือนรับรองรัฐบาลเตี้ยวหยูไถ พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายหลี่หยวนเฉารองประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนเฝ้าทูลละอองพระบาท มีพระราชปฏิสันถานด้วยเรื่องความสัมพันธ์อันดีที่มีต่อกันมายาวนาน เรื่องการศึกษาที่ปัจจุบันมีนักเรียนแลกเปลี่ยนทำให้เกิดความเข้าใจทางด้านภาษา วัฒนธรรม และแนวคิดระหว่างกันมากขึ้น นักเรียนไทยนิยมเรียนภาษาจีนมากขึ้นส่วนนักเรียนและชาวจีนก็นิยมเรียนภาษาไทยมากขึ้นเช่นกันโอกาสนี้นายหลี่หยวนเฉาได้ถวายเลี้ยงพระกระยาหารค่ำระหว่างเสวยมีการยกปัญหาในด้านต่างๆพร้อมทั้งแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นเพื่อประโยชน์ของประชาชนต่อไป โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีน